ก็เรามาจากเบตงไงคะ
อ๋อเป็นคนเบตงเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
เกิดที่เบตงเลยเหรอฮะ
ใช่ค่ะ คนเบตงเลยค่ะ
ของจริงเลยเบตง
จริงเลยค่ะ
ไก่เบตงมันขึ้นชื่ออยู่แล้ว เรื่องความอร่อย เรามาขายที่เนี่ย เราแต่น้ำจิ้มเอาสูตรมา
โอ้แต่ไก่เบตงมันแพงจริงอ่ะ
แพงจริง โลนึงเกือบสามร้อยอะพี่ ก็คือเอาน้ำจิ้มไงเป็นสูตรหลัก น้ำจิ้มเป็นตัวชูโรงเลย สูตรเบตงแต่ไก่ของอยุธยา
อ๋อ และรสชาติมันต่างกันไหม
ไม่ต่างเลยครับ ใช่เลย
ก็อร่อยกว่ารสชาติ <laughs> ใช่
จริงเหรอ
นี่นี่ข้าวข้าวขาหมูของสูตรเบตงเหมือนกัน
เหรอ
ไม่เคยมีมาก่อนเลยนี่
โอ้สวยเนี่ย
ขาหมูสามรสค่ะ
นี่ค่ะ
สูตรดั้งเดิม
นี่ซอสของเราเองสูตรเบตง น้ำมันค่ะ นี่กระเทียมเจียวเราเจียวเอง
เยอะมาที่มาถามว่าเบตงจริงไหม
ใช่ มีเยอะค่ะ ลูกค้าก็มาถามเหมือนกันว่าเบตงจริงหรือปลอม บอกว่าเนี่ยสูตรของเบตงเลย ร้านข้าวมันไก่เบตงโภชนาค่ะ ว่าเสนาสายหนึ่ง หยุดเฉพาะวันพุธวันเดียว ไม่มีลูกจ้างอะทำกันก็หมดก็คือปิด ก็เรามาจากเบตงไงคะ
มาไหว้พระบ่อยเลยชอบ
อ่ะ เลยชอบอยุธยา
ของจริงเลยเบตง
จริงเลยค่ะ
ครับผม
อ๋อเมื่อก่อนเราก็เปิดอยู่ที่เบตงเหรอ
เบตงก็มีขายมีขายก๋วยเตี๋ยวด้วย
ใช่ค่ะ
แล้วใครเป็นคนทำอยู่ตอน
ครับ ตอนนี้น้องทำน้องทำอยู่อยุธยาผมมาบ่อย
เนี่ย
แวะมาบ่อย มาเที่ยวมาไหว้พระชอบมาไหว้พระ
อืมอืม
แล้วก็เลยชวนกันว่าลองมาเปิดดูเปิดร้านนอกนอกพื้นที่ดูหน่อยหกเจ็ดเดือนได้แล้วฮะ ให้คนอื่นก่อนก็
ก็บอกว่าตรงไม่ตรงดูดูรถ
เกิดที่เบตงเลยเหรอฮะ
ใช่ค่ะ คนเบตงเลยค่ะ ลูกค้าก็มาถามเหมือนกันว่าเบตงจริงหรือปลอม บอกว่าเนี่ยสูตรของเบตงเลย
ไก่เบตงมันขึ้นชื่ออยู่แล้ว
เออเออ
เรื่องความอร่อยนะแต่ว่าทางที่เรามาขายที่เนี่ย เราแต่น้ำจิ้มเอาสูตรมา เอาไก่ไม่ได้ เพราะว่าราคามันแพงแล้วก็ส่งมาไกล มันต้องฟิตแล้วมันไม่อร่อย
ก็คือเอาน้ำจิ้มไงเป็นสูตรหลักน้ำจิ้มเป็นตัวชูโรงเลย
น่ารักไอ้ลูกค้าบอกว่าลูกค้านี่น่ารัก
และรสชาติมันต่างกันไหม
คนอยุธยาน่ารัก
ไม่ต่างเลยครับใช่เลย
ก็อร่อยกว่ารสชาติ
จริงเหรอ
<laughs> ใช่ นี่ซอสของเราเองสูตรเบตง น้ำมันค่ะ แล้วก็มันๆแล้วก็จะได้กรึบๆอร่อย นี่กระเทียมเจียวเราเจียวเอง คนต้มต้มเป็นไก่อยุธยาค่ะ แล้วก็สูตรก็สูตรของเบตงเลย
เออ
นี่นี่ข้าวข้าวขาหมูของสูตรเบตงเหมือนกัน
ฮะ
ไม่เคยมีมาก่อนเลยนี่ ของอยุธยาสูตรเบตงเลย
ว่า
มีเฉพาะเสาร์อาทิตย์นะคะ เพราะคนทำก็แค่ทำแค่คนเดียว
โอ
ขาห้มูสามรสค่ะ
สวยเนี่ย
นี่ค่ะ
สูตรดั้งเดิม
เออ
ดูคนขายก็รู้แล้ว
อันนี้ไก่รวมค่ะ
โหข้าวมันไก่ที่แยกก็เยอะนะ
ก็ก็เยอะก็เยอะ แต่ก็มีคนติดใจในในในน้ำจิ้มของเรา
ลูกค้าส่วนใหญ่เขามาจากที่ไหนกันน่ะ
ก็มาจากกรุงเทพแล้วก็คนอยุธยาช่วยกันโปรโมทก็คือว่าเฉพาะสูตรของมัน เพราะว่าราคาของไก่นี่มันแพงมากเลยโลนึงสามร้อยแล้วค่ะก็ให้เขาคัดเป็นพิเศษไงคะว่าต้องเอาเป็นแบบนี้นะแบบนี้นะเพราะเบตงเราก็ต้องคัดสรรมาอย่างดีให้ลูกค้ากิน
อืม
ร้านข้าวมันไก่เบตงโภชนาค่ะวัดเสนาสายหนึ่งค่ะ อยู่ตรงนี้ค่ะเยื้องๆกันค่ะ ตรงข้ามกันเลยค่ะ
เออ โอเค
หกโมงเช้าก็ทานได้แล้วค่ะ หยุดเฉพาะวันพุธวันเดียวค่ะ อาทิตย์หนึ่งหยุดวันเดียวค่ะ ไม่มีลูกจ้างอะทำกันก็หมดก็คือปิด